แต่ปลามีห่างอ่ะมันไม่อยู่เป็นที่หรอก มันก็ไปมันเรื่อยเราก็ตามไปเรื่อย
อย่างเรือลำนี้นี่เรียกว่าเรืออะไรเป็นเรือ
เรือตังเกเรือวนดำไงเรือวนล้อม แต่ว่าใน ศัพท์นาบางคนใจฟังก็เรียกไอ้นกตังเก
อธิบายให้ฟังว่า เมื่อไปถึงจุดเจอแหล่งปลาแล้ว
ดูจากเครื่องโซน่าแล้วก็ sounder
อ่า
แล้วก็ใช้ตามองด้วย อย่างเงี้ยปลาเข้าอย่างเงี้ย ในปลาเม็ดเม็ดไหม อย่างเงี้ยปลาเนี่ย ปลามันไม่หนาแน่นจริงๆเสียงมันก็ไม่มี พอเจอปลาปั๊บเราก็เตรียมคนงานเนี่ย ที่ว่าจะต้องทิ้งอวนเนี่ย
ครับ
กดแกเตรียมเขาก็ออกมา คนที่นอนอยู่เขาก็ออกมาเตรียม
อ่า
พอเราเห็นว่าได้ทีแล้วเราก็ปล่อยวน
ปล่อยอวนแล้วเรือก็จะตีวงไปเรื่อย
ตีวงไปเรื่อยให้ปลาอยู่ในวง
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเราก็ฟานมาน ให้มานลุยขึ้นมาให้หมด พอลุยขึ้นมาหมดปลาก็อยู่ในอวนแล้วนี้ทำงานวงหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงกว่าเสร็จ ไม่รู้เลยว่าจะได้มากได้น้อย ส่วนมากจะเป็นปลาทู
ถ้าได้ปลาทูเยอะๆได้วันละกี่หมื่นโลครับ
มันไม่แน่นอนนะ
ไม่แน่ฮะ
ก็ไม่แน่ บางทีวันหนึ่งได้200-300 โล บางวันก็ไม่ได้ลงอวนเลยเพราะไม่เจอปลาอะไรเงี้ย
อ่า
มีบางทีเราก็วิ่งออกมาขาดทุนค่าน้ำมัน
ฮะ
บางวันก็ได้7-8,000 โล 3-4,000 โลไม่แน่นอน
ฮะ แล้วจะเริ่มวาง อวนเมื่อไหร่ครับ
วางอวนนี่เดี๋ยวต้องวิ่งหาไปเรื่อยๆ
ฮะ
จนกว่าจะเจอปลาแหละ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเจอปลาเมื่อไหร่บางทีวิ่งไปทั้งคืนเลยไปเจอปลา6
ฮะ
ทุ่มตี 1อะไรพวกนี้ไม่แน่บางทีพอมืดปั๊บทุ่มหนึ่งก็เจอแล้วไม่แน่ เชียวป่าเชียวอยู่โป๊ช้าป่าเชียว
น้ำเบียดน้ำมันเบียดเข้าวันตก
เวลาพี่ใช้ตาเปล่าดูไม่ได้ใช้เครื่องเนี่ย ฝูงปลานี่ดูไงครับ
มองเห็นนะว่า มันจะขึ้นเป็นก้อนขาวๆเพราะตัวพายน้ำมันจะจับที่ตัวปลาไงพอปลาว่ายกระพือกระพือปั๊บเนี่ยมันก็จะออกเป็นแสงประกาย
ฮะ
วันนี้ก็อาจจะเห็น แต่ว่าช่วงเนี้ยโอกาสเห็นแบบนั้นไม่ค่อยมีเพราะว่ามันจะปลามันบางอ่ะมันไม่เป็นก้อน ปลามันจะไม่หนาแน่นไงมันจะกระจายอยู่หน้าน้ำบางๆ
ไม่เยอะ
ปลามันไม่เยอะเพราะถ้าปลาบางๆไงพวกโซน่ากับโซเดอร์นี่จับไม่ติด ต้องอาศัยตาแล้วก็ใช้ไฟฉายในฉายเพราะปลาทูเนี่ย มันโดนแสงไฟเนี่ย คล้ายๆว่ามันตกใจอ่ะ มันจะหนีพอหนีปั๊บเนี่ยมันก็เราจะทำให้เราเห็นชัดขึ้น ไอ้ตัวประกายเนี่ยมันจะทำให้สว่างขึ้นเนี่ย
ปลาทูฝูงนี้ประมาณกี่ตัวครับ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่
บางทีก็ถ้ามันอยู่กันเยอะๆก็มันแน่นๆก็เยอะ
นั่นจะประมาณสักเป็นพันหรือเป็นหมื่น
โอ้บางทีเขาวางทีเป็นหมื่นโล
หมื่นโล
วางอวนทีเดียวอ่ะเป็นหมื่นโล
โลนึง
บางทีก็100 โลไม่แน่
โลนึงนี่กี่ตัวฮะ
โลนึงตอนนี้มันปลา16 ตัวโล ตอนที่ได้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะ
โอ้ถ้าเกิดได้หมื่นโลก็เป็นแสนตัวเหมือนกันเนาะ
โอ้เป็นแสนตัว
ฝูงใหญ่เลยเนาะ
แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเพราะปลามันไม่หนาปลามันบางๆวางทีสัก1,000 โลนี่ก็ดีแล้ว
หนานี่ช่วงไหนครับ
ปลาหนาๆมันจะเป็นปลารุ่นปลาไม่ใช่ปลา16 ตัวแล้วเป็นปลา20 กว่าตัวอะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่เป็นกลุ่มหนา
ฮะ
ปลามันยังไม่บางไงพอปลาตัวมันใหญ่ปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มกระจายตัวแล้ว มันยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม
สัญชาตญาณมันนะ
ทำอาชีพจับปลามา30 ปีใช่ไหมครับ
เกือบ30 ปีแล้ว
รู้สึกว่าปลาในอ่าวไทยลดลงไปเรื่อยๆไหมครับ
ลดลงไปเยอะเลยตอนนี้เพราะว่าเรือประมงมันเยอะขึ้นนะ
เยอะขึ้น
แล้วเครื่องมือมันทันสมัยขึ้น
อ๋อโดยเฉพาะเครื่อง
GPS เนี่ยโซน่า sounder เนี่ย GPS เนี่ยสำคัญที่สุด GPS เนี่ยทำให้ปลาหมดรู้ตำแหน่งของที่ว่าปลาอาศัยอยู่แม่นขึ้นเรือประมงจะเข้าจุดที่ปลาอาศัยอยู่แม่นขึ้นแล้วก็พอเข้าจุดปั๊บก็จะใช้โซน่าเนี่ย ไปฟาดหาเอา sounder ไปหาอีกที มันทำให้ปลาเนี่ยหมดไวขึ้น บางทีเราหาปลาเนี่ยเราจะไม่ค่อยมองจอเนี่ย